มา มานำกันเบิดทุกคนนั่นแหละ
บอกพูดถามเพิ่น
บ่เห็นเลยฮะปิ้งไก่เจ๊อย่างนะ
เจ๊ขาว
เจ๊ขาว เดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายเอาป้ายต่างหากก็ได้
อืม
สั่งทั้งหมดสิบถ้วย
เดี๋ยวจะมาเบิ่งนี่ที่สวยพวก
แม่น
ลังเนาะ มันก็โชคดีได้มีแขกมาแต่เมืองนอกเพิ่นก็เป็น เอฟ ซี แหละเพิ่นก็มาหาเนาะทุกคนเนาะกับเพิ่นก็
กินเฟอสิบถ้วย
บ่อุดหนุนแหละมากินเพอกินปีกไก่มื้อเช้านี่ก็มากันหลายน้องน้อยก็มาแต่ไทยเลยทุกคนเอาสบายดีสบายดีก่อนเด้อทุกคนมื้อนี้ก็มาพบกับซอนเก๊กขาวเหมือนเดิมที่ผมเติมก็คือขายเครื่องแหละมื้อนี้ขายขายดีปีกไก่ก็ดี เอาพักไปเสิร์ฟมันเด้อ นะ ไว้นี่ผู้บ่าวมาสองสองคนเนี่ย มาแต่ใส่
อ่าสบายดีพี่น้อง
คนนี้ผัวเจ๊ขาวเดี๋ยวผัวเจ๊ขาวผัวใหม่ผัวใหม่แล้ว ผัวใหม่เดี๋ยวทุกคนจำหน้าไว้ดีๆเดี๋ยวผัวใหม่
ไปก่อนไปเสิร์ฟก่อนจังมา
ไม่เสิร์ฟก่อนเห็นผู้บ่าวกันหน่อยหนึ่งก่อนเนาะนี่จะไหลได้ มาแล้วผัก ขอถ่ายขอถ่ายวิดีโอเนี่ยบอสถ่ายวิดีโอ ขออนุญาตกับคน เป็นมาแต่เมืองนอกเด็กมา
เอฟ ซี เด้อนี่เด้อ
โอ้ยขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆก็ฝากติดตาม
อยู่
อ๋อโดยโดย นะมาเอาอันนี้มาเสิร์ฟก่อน เราต้องมาขวดเยอะ ตำขวบโดยโดยโดย แล้วไปตำขวบแป๊บหนึ่ง น้ำเอาไปแล้วยังวะ
ยัง
จะพูดน้อยหนึ่งตัว
แขกหลาย
เสียไปห้ามยาอยู่ใส่
อ๋อห้าเลยติ๊กกิโลชนะติ๊กกิโลเซโนโล จะพูดกันกิโลวะ มือจะมาถ่ายยังในโต๊ะนั่นนี่โต๊ะหนาเลยแหละ เมื่อก็เจ้ากล้องแล้วออกไปเบิ่ง ห้านเลยซื้อเจ๊ขาวดอก
เป็นล่ามาเป็นเป็นอะไร
แม่ไม่ไม่ถึงเลย
โอเคโอเค โอ้ยผมติดตามเจ้าตลอด เจ้าไปเมืองไทยไปบ้านนั่นน่ะ
ไปบ้านคำหลาบ่
บ้านคำลาแล้ว
คำหลาเพื่อนนักก็เมื่อกินนี่เพิ่นกลับมาหา
เป็นลำคืนนั่นแหละไปเห็นเจ้าไปกับหมู่พวกเจ้าน่ะ
เพิ่นมาแต่แด่เพิ่นมาแต่เวียงจันทน์เลยเพิ่นแล้วไปส่งสวรรค์
แล้ว
ยังว่าบอกเขาไปส่งเพิ่นสวรรค์จริงๆครับประมาณ
แล้วเพิ่นกลับมานี่อาหารเจ้านี่กับทีมงานเขาก็เห็นเบิ
โดยโดย
ด
เอาก็มาแต่ปักเซ่แหละก็ไปกับพวกเถิงพวกเกียนต้า ประมาณสี่ชั่วโมง เพราะว่าทางที่ดีกว่านะน้อยหนึ่งนะทางที่มาแต่เวียง
ไปปักซีเลยบอกไหม
ไปเที่ยวปักเซ่ดีอากาศดีๆเลยเราแนะนำแนะนำอากาศดี นะ สองคนอะไรใจคอยเมื่อส่งก็ได้ ถ้ายังเมื่อก่อนคอยเมื่อส่ง
เอาไม่ส่งแห้งดีแล้วเนี่ยไปพร้อมกันเลยเนี่ย
เออ พอดีซื้อน้ำมันมาโหลดแล้วเขามาส่งมาซื้อ
เออ
นะ
คอยใช้น้ำมันรถให้เจ้าสภาพพวกไป
โดย โดย
พาไปเที่ยวได้บ่
ได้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 
คอยเช่าโรงแรมให้เจ้าพร้อม
ได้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 
อาจจะเป็นผู้พาเที่ยวเลย
ได้ได้
เพราะว่าพวกนี้แสเขาเจ้าขี่รถขึ้นเมือง
สิ
บ้านน้องสายไหมอยู่ไส
ปะใครก่อน
บ้านน้องสายไหม
นอกไซใหม่
ฮาบูฮู
บ้านถูกไอ้เตียงว่าในขาว
ได้เตียงมาหรือจังหน่อยเพิ่นมา
เอาไว้เตียงแล้วไปกู้นะคะเจ้า ซอยเหลือค่ะเจ้ามือแค่สงคราม
ก็บ่ได้บอกเราล่วงหน้าย้อนว่า ว่าสิมานอนมาลิ้นเราค่อยบอกเราหั่นน่ะ วันนี้มีมันมีทางไปไปพูนไปเซโปนพุ่นเขาก็กลับมาเนี่ย
โดยโดยโดย
เมื่อคืนนี่ก็นอนอยู่นี่แหละเซโนนี่แหละแต่เช้าไปเซโปนแล้วก็กลับมา
บอก ก็บอกมาหาเจ้าแน่
มาที่นี่
มา เขารุ่นอยู่เอาจุ๊บเพิ่นจะไปใส่กันขี่รถไกลๆอยู่จอดตรงนี้
มันแม่นบ่กันบ้านเจ๊ขาวนี่นะ
มาโดยขอบใจขอบใจ
แต่ว่าคุณลุงคนละชื่อเจ้าเลย
โดยโดย
ชื่อเจ้าเจ้ขาตัว
โดยโดยโดยแล้วมาเอาเพิ่มมาเสิร์ฟก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
เจ้าเจ้าเจ้า
เตียงทองเตียงทอง บอกว่าเพิ่นนั่นเด้เพิ่นจะมาหาเพิ่นเด้เพิ่นมาจากเมืองนอก
จะไหนว่ามันอยู่
จักหน่อยสิมานี่แหละจากพอดีเลยจะกระร่วมยอดเด้ ราคาสบายดี เว้ยอยู่เตะเห็นบ่สมบัติหล่นเลยนะ ฮะตัดก่อนจะ เผลอเนาะ เมื่อในคล้ายดีแต่เศร้าเนาะมีแต่คนดังมาหานะ
แม่น
สาวนอนสาวน้อยสาวลาวกับสาวเนาะ ตัวค้าปีไก่จะโตมันเอาจ้ะเพิ่นก็ซื้อซอยสามโตมันมาจากไทยแล้วก็มีอย่างก็เมื่อนี้มาหลายถือว่าโชคดีเลยจังหน่อยกับคำซีกลับมาพอวันกลับมามีแต่ YouTube เปอร์ดังบอเตียง แล้วก็มี เอฟ ซี มาแต่ไทยครับบริถ่ายเนาะมือจังเว้นเนาะเขาอยู่อยู่ แล้วก็เทนไม่อันนั้นมาจากเมกคนมาจากอเมริกาเลยคนนี้ จะเป็นนัวหั่นเจ๊ขาวเนี่ยนัวลายใส่ลายเนี่ยมาเบิกเพอหั่นเจ๊ขาวปักหักเนี่ย เพื่อจะแตกปะเป็นยัง
มันฮ้อน
มันฮอด จังน้ำกันหนาวได้ขายดี
ขายดี
ที่ไก่จะเศร้าเด็ด เรียบร้อยทุกคน
ยังพริกไทยพริกไทย
พริกไทยอีกวะโอ้ยลืมไปเลยแต่ห่างหายไปโดนนะไปปักเซ เรียบร้อยแบบนี้ แน่นอนปะ น้ำซุปกับเจ๊ขาวแบบว่าเนี่ยนะมันเป็นหม้อใหญ่อยู่ค่ะเขามันบ่ฮ้อนแล้วก็เลยใช้เตาถ่านเอาเสิร์ฟเลยลูก
มาทางนี้ก่อน
เออนี่ทุกคนนี่นี่ มันฮ้อน เอาด้าไปเอาไปเลยลูก เอาถ้วยแม็กนี้ไปขออันหนึ่งเลยจะไปหยิบมาเลย มันจะไว หยิบถ้วยแม็กหนึ่ง เพอเพอบ้านเจ๊ขาซีนสดกับมีซีนเปื่อยกับมี แล้วก็มีหมูกรอบมีไก่นะ
แม่น ให้เบิ่งก่อน
ถือว่าโชคดีนะคนคนมาจากอเมริกาคนกันหมดและถ้วย
ยัง
สามสี่ถ้วย เบอร์ฮอนฮอน มือแรกแต่ไปบ้านพวันนะมาไป นะ
ยิ้มได้ไหมคะ
ฮะไม่คาดก็ยิ้มนะเนี่ยบึ้งอยู่
ยิ้มแล้ว
ผมผ่านได้ไปสิตัดเงินเดือนเด้อว่าให้ไปเที่ยว
ยิ้มแล้วจ้า
ฮะ
ย่ำจมเข้าขั้ว
เป็นอย่าง
ไปอาทิตย์หนึ่งเขาหูเขาหูเขาหูเขาเบาเลย
เออมาแล้วจมเขาเด็กเขาก็เลยสั่ง
เขาจมมาโอ้ยเขาดีใจไปอาทิตย์เดียวเขา
ชีวิตเมื่อหนึ่งกับประมาณนี่บ่ได้สู่ไปไซนะนอกจากคันไปกับไปเงา สวยชุดท้ายแล้วทุกคน อ่อนเด่น ไป มาแล้วมาแล้วคุณได้ยังไม่ได้คนสุดท้ายฟังไหนนะ ยังสองวะ ยังยังสองเจ้าเด็ ฮะ ยังสองว่ะ ยังถ้วยหนึ่งยังถ้วยหนึ่งยังอีกถ้วยหนึ่งวันนี้มีแต่คนดังนะ YouTube เปอร์ดังๆน้อยวัน มากินเผามากินเฝอเนาะแต่ละคนมีแต่ดังๆนะ ยืนเรียงเป็นแถวเลย
ได้ได้ลูกรถลูกลายอยู่ รถรถสองสามคัน
คันเดียว
แบ่งแบ่ง
คันเดียว
เขาเขาเอิ้นศูนย์รวม YouTube เบอร์ แม่
อันมาขอถ่ายรูปน้ำแน่ทุกคนก็ได้
ขายดี
เก็บไว้เป็นที่ระลึก
ก็แม่นอยู่เพราะว่าแม่นเนาะ
ถ่ายถ่าย
ก็มีแต่ยูทูบเบอร์ดังๆนั่นแหละทุกคนเนาะ เพิ่นยังไปแถวอยู่บัดเพิ่นเมื่อจังสิถ่ายเบิ่งว่ามีใครแน่จังใดนะอ่ะเขาก็ออกมาเพราะว่าเขาเป็นเจ้าของห้างเขาต้องออกมานอกเนาะ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปน้ำเด้อ
หน้าบ้านเลยเนาะ ฮะ โดยโดยกล้องใครตัวนี้ โดยโดยกับมีถือกล้องนำเนาะเพิ่นเพิ่นกำลังสิถ่ายรูปทุกคนโปรโมทปิ้งไก่เจ๊ขาวนำ
ปิ้งไก่โอ้ปิ้งไก่แซ่บ
ปิ้งไก่แซ่บ อันนี้กล้องพ่อแต่ว่าตัวนี้ เออเจ๊ขาว ยุทธะ ได้บ่อ่ะได้ดอกดอกมาดึงผ้านี่ออกในดอก
นี่ซ้ำมันจะเห็น
เอาไปถ่ายอยู่ที่พุ่นก็ได้นะ
ไอ้ซ้ำมันสีเหลืองตา
เออเอาผ้าตัวนี้ออกมา
ประมาณนี้แหละ
โดยโดย
อืม เพิ่นกำลังสิถ่ายรูปกันทุกคนอ่ะ ได้ได้ได้มือกล้องแล้ว อันนี้ของเจ้าของเจ้าถือให้อยู่ เออ
มาแม่มามามา
มามาถือกล้องให้เพิ่นแน่ไปเฮ็ดกล้องเพิ่นแน่ลูกเอากล้องไปได้พอ
มามาน้ำกันเบิดทุกคนนั่นแหละ
บอกพูดถามเพิ่น
บ่เห็นเลยนะปิ้งไก่เจ๊อย่างนะ
เจ๊ขาว
เดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายเอาป้ายต่างหากก็ได้
อืม เนาะ
มามามา
กำลังถ่ายรูปกันหมดบ่ เอากล้องใดเอากล้องใด
มามาครับ
เออเจ้าถ่ายมีอันนั้นเนาะ ถ่ายเพื่อถ่ายรูปกันทุกคนอันนี้ก็เพิ่นไลฟ์สดอยู่เนาะ
สามครั้ง
เรื่องตาได้ ได้บ่
โค้งเอานะ
บ่มืดบ่
ฮะโค้งบ่
บ่บ่เมื่อแจ้งอยู่คันมาทางนี้ฮะได้อยู่
โดย เอาบ่ยาวสุดๆกันก็ได้
มาอีกมาอีกมานั่ง
เพิ่นก็ เอฟ ซี ได้เพิ่นก็อยากถ่ายได้
มันเป็นเด็ดชอบง่ายเนาะ
เออ
เปิดแล้วบ่ เปิดกล้องได้รถ
ยับเข้ามาอีกก็ได้ใกล้ๆกันยับเข้ามาแน่
เอ๊ะ
เออ
ทางหน้าต้องนั่งลงบ่นั่งลงบ่
บ่บ่นั่งก็ได้บ่นั่งก็ได้
ฮะ
ผู้ผู้เพิ่นบ่สูงนะ
ก็ประมาณเนี่ยทุกคนนะเพิ่นก็มาอุดหนุนนั่นแหละเพิ่นมาจากอเมริกาแล้วก็พี่ยูทูบเบอร์ดังเพิ่นมาหลายคนก็ประมาณนี้เจ๊ขาวกับมื้อนี้ก็เอาว่าขายดีก็ขายดี
เปิดรถจังหวะยังให้เปิดอยู่
หนึ่งสอง
ได้พี่น้องเลย
หนึ่งสองสาม ภาพหนึ่งสองสาม
ได้แล้ว
ได้แล้วงามบ่
ทางนี้ทางนี้ทายได้บ่ทางนี้บ่ทายบ่
ฮะ เขาถ่ายแล้ว
ทายแล้ว
ฮาวายฮาวายกลัวอีกนะ เลือกไปดิฮาวายที่สุด
ใส่กล้องเจ้าจะบ่ถ่ายมาสิถ่ายขอทำเลยติ
ฮะบ่บ่ยังกันนะนะ
ยังบ่
โดยโดยโดยยันเพิ่นนั่น
โอเคบ่เป็นหยัง
โดยโดยโดย
พี่น้องเอ้ยมีแต่บ่เตียงที่ให้ทาง ทางน้องเนาะอ่าแล้วก็ทาง เพิ่มบ่เจ้าเจ้ากับบ่มีทางไปบ่
โอ้ยห้ามไปดอกเดี๋ยวก็จะเอารถ
แล้วไปใส่ต่อไปใส่ต่อ
ไปสวรรค์ต่อ
อืมอยากไปนำเด้ให้ไปนำแต่บ่
ไปนำเจ๊ขาว
แน่ใจเขากินหลายได้
เป็นไกด์ได้
เขากินหลายได้เขากินหลายได้
ได้ได้
จะสิเลี้ยงเขาได้สบ่
ลุงหัวกูดเลี้ยงได้
โอ้ลุงฮกกูดได้โอ้ยอยากไปนำเดอยากไปนำเดเนาะบรรยากาศหนาฮะสบายดี มา คือไปลบอยู่ทางในบ่
เอามาลองกินไก่
โอ้เราบังปิ้งไก่เนาะขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆ
ไก่แซ่บ
ปิ้งไก่กระแซ่บปิ้งไก่กระ
ปีไก่กระแซ่บหลายเด้อ
การเพิ่นคุยกันนะทุกคนเนาะ อ้ามือนี้เขาคือศูนย์รวมใช่ปะ
อืม
จักจักคนให้ยูทูบเบอร์เนี่ย
โอ้หลายเลย
หลายเนาะ
นี่ของเหิน
พอวันก็มาถึงมือถูกเว้นเนาะ แต่ถ้าว่าเพิ่นมาอุดหนุนเฟอเพิ่นก็มาเยี่ยมยามมันแหละเขามุกกับใจเพิ่นเนาะ
แม่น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 
เพิ่นมาจากอเมริกา เอากับเอฟซีทั้งเออบ่าวเตียงทอง
เอฟ ซี ทั้งบ่าวเตียงทอง
เอฟ ซี บ่าวเตียงทองแหละเพิ่นเพิ่นจะจื้อเจ๊ขาวได้ก็ดีใจนะเพิ่นดีใจเลยเนาะก็ถามว่าเจ๊ขาวเพิ่นจำเสียงจำสื่อเนี่ย เนาะ
เจ๊ขาว
นั่นไง
น้ำที่ใส่ก่อน
ห้องน้ำบะ ส่งบะเมียบอกเมียมันลูกเมียไปเนี่ย เห็นว่าไปส่งยันเมียให้บ่ส่งจับเมียจะเด้อ เนาะ จังว่ากันนั่นแหละจังว่าสิไล่เงินหลอกไล่เงินเลยจังไรกันนะครับจะคุยกันอีกเนาะจังหน่อยสิภาพพอวันไปเบิ่งเพื่อนเจ๊ขาวยังไม่ได้เบิ่งจักเทื่อ
ยัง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 บ่ทันเขาไปเทื่อ
ยัง บ่ทันมาหูจักกัน กันเบินสองปีสองปีสามปีเลยครับเริ่มเฮาก็เริ่มสนิทกันอยู่ประมาณสองปี
หลายปีแล้วหลายปีแล้ว
<laughs> ตอนนั้นเพิ่นเฮ็ดสั้นสูงนะเพิ่นก็เลยบ่อยากอยู่ตาม
คือเด้คือแท้ๆคือแท้
กัดเพิ่นอีกแล้วนึง เออก็งามเนาะบ่มันเป็นน้ำแม่งามนะคือเฮาของเฮาเข่าก็บ่งามเนี่ย เรื่องจริงเนาะเพิ่นก็มาแต่อเมริกาอยู่รัฐใดก็แม่
รัฐเท็กซัส
อยู่เท็กซัส ฮู้จักบ่ ฮู้จักบ่พอวัน
ๆถามเขากันเออนั่นแหละ
เออ
เคยไปอยู่ที่
ว่าบ่เคย
เคยแต่ได้ยินซื่อๆเท็กซัสบ่
ไหนล่ะ
เคยบ่เคย
เคยเจ้าบ่เคยดอกหาเช้ากินค่ำกูมื้อนี่
อยู่เมืองอันน่ะอามาริโลอามาริโลเท็กซัส
อ๋อโดย อืมเท็กซัสเป็นบ่สำเนียง
เท็กซัสมันรัฐ
อัน
นะ
วันที่สิบเอ็ด สิบสองเนี่ยครับพี่พี่น้องมันมาจากอเมริกาเพิ่นเฮ็ดบุญอยู่ไอ้บ้านคอน
บางคน
อยู่ปักเซเด้
เฮ็ดบุญเนี่ยก็ที่
เจ้าคนปักเซบ่
แม่นข่อยบ้านเขาอยู่ปากเซ่
สะพาย
สะพายบ้านเฮา
เจ้าก็สะพาย
ก็ไกลเติบแล้ว
เป็นคนสะพายบ้าน
บ่นี่
อันนี้สปาโย
โยง
ว้าย
เลย
เป็นดอกก็ค่อยกับคนสะพายเด้อ
อีหลีสวะเออเฮาอยู่สะพายบ้านโยงนี่แหละเฮาเกิดอยู่พุ่นเฮามาใหญ่อยู่พี่
แน่
นามสกุลเมงคำสวัสดิ์
อ๋อ อืมขอบใจหลาย
เออ เป็นเป็นพ่อดอง
สิเดินทางไปไสต่อ อ๋อ นอนสวรรค์หนึ่งคืน
เป็นแม่ดองค่ะแล้วนะคนบ้านอ่าบ้านอ่าบ้านโคกกองรู้จักบ่
ปกครอง
น่ะไป
โคกกองคีรีบ่
ก็สิแม่นที่
คันโคกกองคีรีไปทางอันเนี่ยการยาโป่งไปหน่อยหนึ่งนี่
มันกลายไปไกลเติบพุ่นเด้
โดยโดยโดย ปัจจัยเมื่อแล้วแล้วเขาบอกขอบใจหลายเด้อโดยโดยโดยเขาบอกขอบใจ
อ๋อขอบใจละลายเด้อเจ๊ขาวเด้อ
โดยโดยโดยขอบใจขอบใจกับมาอุดหนุนเนี่ยเด้อมาแบ่มาหยังกันเด้อสบายดีสบายดี ฮะ โดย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 
อันนี้เจ๊ขาวเซโนเด้อนี่เด้อ
สบายดีเด้อสบายดีเด้อ
เออ
เอฟ ซี แล้วบ่ได้พูดบ่ได้ได้
อืม เพิ่นกับเมื่อแล้วเพราะว่าเพิ่นก็มาหลายคนแหละมาสองสามคันเด้นะทุกคนนะ เพิ่นกับเมื่อยนะเพราะวันเพราะวันเพิ่นการนั่นแหละคือว่าแล้วเพิ่นก็ตัดคลิปอยู่เพราะว่าเพิ่นยังบ่มีคลิปลงนะมื้อนี้นะลงแล้ว ยังไม่ลงกำลังลงเพราะว่าเพิ่นก็มาเยี่ยมมายามแหละมาแค่เทื่อเพิ่นก็บ่ถ่ายคลิปได้
กำลังกำลังกำลัง
เพิ่นเพิ่นเกรงใจแหละเป็นคนเกรงใจคนก็ฝากติดตามช่องเพิ่นเด้อเพราะวันที่ขี้เอก
พอวัดที่เด้อฝากไปเลย
เนาะฝากติดตามเพิ่นแล้วก็ช่องแฟนเพิ่นแม่น้อยแฟมิลี่นะทุกคนเนาะก็ขอมกขอบใจเห็นแล้วเนาะคลิปนี้ก็แบบว่า เอฟ ซี มาอุดหนุนปิ้งไก่นะเพิ่นก็กินปอกกินเฟอแล้วก็ศูนย์รวม
แม่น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 
YouTube เปอร์วันมื้อนี้เห็นบ่
แม่นแม่นแม่น
กะถามว่าสหูจักกันหมดบ่บ่ได้หูจักกันหมดหูจักบางคนนะทุกคนนะคำพูดใดแห้งไปหรือว่าจะผิดพลาดหรือว่าจังใดก็ขอโทษขออภัยเนาะไอ้วันเนาะเพราะว่าบางทีเขาเว้าไปแม่นหยังมันก็ ตามสไตล์เลยเนาะทุกคนนะเจล่าเด้อที่สำคัญฝากเบิ่งโฆษณาเนี่ยเด้อพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจในการ แบบว่าค่าน้ำมันโหลดไปถ่ายคลิปเนาะบ๊ายบายสบายดีสบายดี